สำคัญนะ
ออกไปนะ
อู้ใหญ่นะนี่ใหญ่ใหญ่ใหญ่
ออกอย่างเดียวเลยสาย ออกอย่างเดียวเลยครับเข้าไปตรงกระแสน้ำแรง ลุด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 
บล็อกหลังบล็อกหลัง ถอดรองเท้าใส่แล้ว
ออกมาแล้ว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  ซ้ายมาแล้วซ้ายมาแล้ว
ใหญ่ใหญ่
ตัวใหญ่ตัวใหญ่
ออกมาแล้วออกมาเยอะแล้วออกมาเยอะแล้ว
สายน่ะออกไปเยอะแล้ว
สายก็ออกเยอะเหมือนกัน
สำคัญตัวแล้วเนี่ยสำคัญเนี่ย
โอ้ไปริ้วๆเลย
ครับเจอของน้องไหว
หยุดหยุดหยุด
โอ้ยหยุดเถอะหยุดเถอะโอ้ย
กำ
โอ้ยไม่จอดเลยอะ ไปไหนแล้ว
ไม่ยอม
คุณนะ
โอ้ยหมดแล้ว
หมด
ใหญ่ครับ
เออปอดอุ้ยหมดหลอดเลยอะ
ออกอย่างเดียวเลย
โอ้ยหมดหลอดเลย โอ้ย
ควันบืด
ปอด โอ้โห ร้อนจีน่ะ
แดงเลย
ได้ไหนล่ะ